จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะขอแนะนำคู่ชุดสองตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ถ้าเราจะคำนวณหา เลขเด่นจับชุดสองตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนี้นะคะท่านผู้ชม จะรวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำแนวทางคู่ชุดสองตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สูตรนะคะชุดข้างบนเอาหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกหนึ่งบวกสามนะคะ แล้วสำหรับชุดข้างล่างเอาหลักสิบบนสองครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่สองนะคะบวกสองบวกสี่นะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณนี้การจับชุดสองตัวล่างของเรานะคะทั้งหมดได้เก้าชุดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จากเรามาเริ่มทำการคำนวณโดยกันนะคะท่านผู้ชม ชุดข้างบนนะคะหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสองครั้งหกคูณสองสิบสอง สิบสองบวกเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง สองบวกสามนะคะได้ห้า และชุดข้างล่างหลักสิบบนสองครั้ง 7คูณสอง สิบสี่ สิบสี่บวกแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกสองนะคะได้สี่ สี่บวกสี่นะคะได้แปดจากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกหนึ่งสี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขหนึ่งเลขสองและเลขห้าและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสองเลขสี่และเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งสี่เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งสี่ เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสองครั้งสามคูณสองได้หก หกบวกเจ็ดนะคะสิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามนะคะได้เจ็ด และชุดข้างล่างหลักสิบบนสองครั้งเจ็ดคูณสองสิบสี่ สิบสี่บวกห้า สิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกสองนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่นะคะได้ห้า สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสี่ห้า สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสามเลขสี่และเลขเจ็ดและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเก้าเลขหนึ่งและเลขห้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่ห้าเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกสี่ห้า เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมสองครั้งศูนย์สองครั้งก็ยังศูนย์นะคะศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด แปดบวกสามนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่ง และชุดข้างล่าง หลักสิบบนสองครั้งนะคะเจ็ดคูณสอง สิบสี่ สิบสี่บวกสามนะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกสองนะคะได้เก้า เก้าบวกสี่นะคะได้สิบสามได้เลขเด่นสามจะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกหนึ่งเจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขแปดและเลขหนึ่งและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเจ็ดเลขเก้าและเลขสามนะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งเจ็ดเพราะฉะนั้น ขออภัยนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการจับชุดสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งเจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสองครั้งสี่คูณสองได้แปด แปดบวกสี่นะคะสิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกสามนะคะได้หก และชุดข้างล่าง หลักสิบบนสองครั้งหกคูณสอง สิบสอง สิบสองบวกเจ็ด สิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกสองนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่นะคะได้ห้า สำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองเก้า สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสองเลขสามและเลขหกและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเก้าเลขหนึ่งและเลขห้าผลรางวัลผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองเก้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกสองเก้านะคะท่านผู้ชมสองเก้านี้คืองวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานี้เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แนวทางการคำนวณของเรานะคะครูชุดสองตัวล่างถ้าเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเพจหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณนี้เป็นแนวทางใหม่นะคะ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสองครั้งสี่คูณสองได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้าได้เลขเด่นเก้านะคะ เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสามนะคะก็ได้สาม และชุดข้างล่าง หลักสิบบนสองครั้งหนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกสามนะคะได้ห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกสองนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่นะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งจากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณคู่ชุดสองตัวล่างของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลขเก้าเลขศูนย์และเลขสามและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขห้าเลขเจ็ดและเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางนี้การจับชุดสองตัวล่างของเราทั้งหมดได้เก้าชุดนะคะท่านผู้ชม ก็จะได้นะคะเก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามหนึ่ง จ้ะ สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณคู่ชุดสองตัวล่างของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะชุดข้างบนได้เลขเก้าเลขศูนย์และเลขสามนะคะและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขห้าเลขเจ็ดและเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมแล้วสำหรับสูตรคำนวณนี้การจับชุดสองตัวล่างของเรานะคะทั้งหมดได้เก้าชุดนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะท่านผู้ชมได้เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ